อ่าส,พาน,นสพานก่อนใช่สพานก่อนครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่พี่ๆี่แฟนคลับเวียดนามน,นะครับผมก็ได้ช่วยกันนะครับผมจัดทาโครงการนี้ขึ้นมานะครับผมโดยใช้ชื่อของผมเนี่เป็นเฮดใหญ่ในการทํางานนี้ครับผมก็เป็นสะพานข้ามชุมชนครับจริงๆเรารู้สึกไงมันเหมือนเป็นสะพานบุญด้วยเนาะใช่ครับผมเพราะผมคิดว่าสะพานที่พี่ๆี่เขาทำเนี่ยมันเป็นสะพานที่สามารถใช้ได้จริงด้วยแล้วก็พี่พี่ที่อยู่ในชุมชนแถวนั้นเนี่ยเขาได้ใช้งานจริงๆด้วยครับจริงๆนุ่มาก่อน อาได้เคยได้ยินมาครับว่าพี่พี่แฟนขับเขาร่วมทำโปรเจกต์กันแล้วก็มาเห็นอีกทีตอนสุดท้ายก็คือตอนที่สะพานเสร็จแล้วครับเป็นงไดีใจกับผมดีใจครับผมไม่เคยไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีสะพานเหมือนกันครับเเป็นชื่ออตัวงใช่มีป้ายกับขนาวุฒิครับมีสิทสิ์เนี้ยไปเลยก็อื่นเขาซื้อดงที่ดาวอะไรก็ได้อ่าใช่เราเราได้เป็นสะพาน หลังจากน,นี้มันมีแฟนนะว่าแฟนคลับเราจะไปซื้ออะไรเ,เป็นชื่อเราดีไหมครับโอ้โหอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมตื่นเต้นตลอดลุ้นตลอดก็ <c oughs> เอาจริงๆก็ไม่ต้องเล่นใหญ่ก็ได้ <c oughs> เอาเอาเป็นของเล็กๆแต่เป็นชื่อกับคาวุสอย่างนี้ก็ได้ครับเออ <c oughs> ทำไมเราถึรู้สึกว่าแบบเล็กๆก,ก็มีค่านะผม <c oughs> คือเราเราก็ไม่ได้อยากให้แบบพี่ๆแฟนคลับเขาทำทำอะไรให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็แค่อยากให้พี่ๆแฟนคลับเขาแบบรักษาสุขภาพตัวเองคอยพี่ๆแฟนคลับเขาแบบคอยเป็นกำลังใจให้เราแค่นั้นก็พอแลยครับ เราแล้วผมบอกแล้วนะครับตึกตึกใช่ไหมครับเอาเอาใหญ่กว่าตึกอีกได้ไหมรอบนี้ไม่เป็นไรูเขาไฟเราเล่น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 เขากครไหครับค้อรอบาี่านลูกบอของครอ่าใช่ครับผมใช่ก็ดีใจมากมากครับผมแล้วก็ผ่านไปเร็วมากคือเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรา เพิ่งจะทําฉลองครบ2ปีไปเองแต่ว่าตอนนี้ครบรอบ3ปีแล้วแต่เขาก็อย่างว่าเขาบอกว่าเวลามีความสุขมันจะผ่านไปเร็วใช่ครับก็ดีใจที่พี่แบบพี่แฟนคลับเขาคอยให้กํากลังใจคอยซัพพอร์ตเรากันมาตลอด3ปีเลย<ช>ครับมผมในการทำงานลตลอดที่ผ่านมาใช่ครับทุกๆงานก็คือแบบพี่ๆี่เขาก็คอยซัพพอร์ตคอยสนับสนุนเราไม่ว่าเราจะไปทําอะไรที่ไหนเงี้ยพี่ๆี่เขาจะคอยให้กำลังใจเราตลอดเห็นมีเหมือนเป็นทำกิจกรรมอะไรเรื่ครับใช่ครับผมเราก็มีจัดทําคลิป ออกมาครับผมให้เพื่อจัดทําให้พี่พี่แฟนคลับลูกบอลทุกคนครับเป็นคลิปอะไรครับพี่จกาก็เป็นคลิปเหมือนกับเป็นของที่แบบเป็นรูปต่างๆที่พี่พี่แฟนคลับเขาเอามาให้เราเนี่ยแหละครับเราก็จัดเช่าสตูแล้วก็จัดว่าครับผมอะไรครับซึ้งครับเพราะว่าบางบางรูปเอาจริงๆคือตอนที่เราได้มาเราก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นรูปจริงๆครับผมแต่ว่าพอเราได้มาเห็นรูปของจริงที่พี่ๆเขาตั้งให้ทําให้เนี่ยคือบางคนแบบถักแบบ เขาเรียกอะไรเป็นนิตติ้งเหรอครับหรือโคเชหรืออะไรสักอย่างาถักเป็นรูปหน้าเราอย่างเงี้ยครับซึ่งมันใหญ่มากแล้วแบบมันน่าจะต้องใช้เวลานานมากก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับไ,ไ,ไปเรื่อนร้าฝันฝันที่เป็นจริงของเรามาเร็วเหมือนกันนะครับกการความฝันที่อยากไ้นัเลยโอ้ก็มาไวครับเรียกได้ว่าทุกทุกอย่างมาไวมากทั้งเรื่องละครทั้งเรื่องภาพยนตร์แต่ก็ก็คิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสของเราที่เราจะได้ลองทําอะไรใหม่ๆที่ ที่เรายังไม่เคยได้ลองทำครับผมต่อต่อไปไม่กลับโปรเจกต์นี้ช่องเขายกไม่กลับเหมืเคยมันจะเป็นแรงกดดันสำหรับเราไหมก็ถ้าถามว่ากดดันไหมก็นิดนึงครับผมเพราะว่าพี่ๆภายในช่องพี่ผู้ใหญ่ในช่องเขาก็อาจจะเห็นศักยภาพอะไรในตัวเราเนี่ยแหละครับเลยเลือกให้เราเนี่ยได้มาทําทําในหน้าที่ณตรงนี้แต่ว่าเราก็จะพยายามทําออกมาให้เต็มที่เพื่อให้พี่ผู้ใหญ่เขาผิดหวังแล้วกันครับคก็จะเป็นข้าวเื่อนๆเขา่องไมว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าเหมือนขาพยายามกดดันกลับอยู่คนเดียวโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้ก็ไม่ทลัเหมอนเย อันนี้ก็ไม่ไม่นะครับเพราะว่าเราก็โอ้ไม่รู้จ <laughs> ริงครับแล้วเราก็พยายามคิดว่าพี่ๆทุกๆคนเขนาน่ารักอยู่แล้วแล้วเวลาเวลาที่แบบเราได้เจอพี่ๆหลายๆคนในช่องเนี้ยครับพอเราได้มีโอกาสพูดคุยหรือว่ามีโอกาสได้ทําความรู้จักจริงๆก็คือพี่ๆทุกคนเขนาน่ารักมากๆเวลาได้เวลาได้โอกาสแบบนี้มาเราทำยังไงทำบ้านหนักยังไงหรือว่าเราเทําอะไรยังไงทํากันบ้านหนักครับผมเพราะว่าในในหลายๆโอกาสที่ผมได้รับมาเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เป็นก้าวสําคัญของเราเราก็อยากจะ ทำทุกก้าวสำคัญของเราเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดเราก็พยายามจะทําการบ้านทุกๆครั้งที่เราได้รับโอกาสเรียน acting เรียนอะไรเพิ in> in> ่มไหมครัันเรียน acting ตอนนี้จริงๆถามถามตัวเองก็อยากเรียนเพิ่มนะครับแต่ว่าคิวคิวมันไม่มีใช่ไหมว่างเนาะใช่ครับสภาพของครับมันแบบความกดดันเลยเราเรากดดันตัวเองไหมหรือเราต้องมีความเครียดกดดันอะไรแบบงี้ไม่ใช่เอ่อกดดันไหมก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าเราก็คิดว่า ถ้าเกิดสมมุติเราตั้งใจอย่างเงี้ยแล้วเราพยายามทําการบ้านให้ดีพยายามเตรียมตัวให้ดีแล้วพอเราไปเริ่มทํางานจริงเงี้ยทุกทุกอย่างก็น่าจะออกมาดีครับหลาคนคิดว่าแบบไว้กับปรากฏนางเอกเบอร์ต้นนั้นเลยตอนนี้ลงไม่ได้แล้วนะโอ้โหก็เรามาสุดนะครับเรามาสุดแล้วคุณพายเลยนะใช่มันมันก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเป็นโอกาสของเราที่เราจะได้ทําความ เขาเรียกอะไรได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการทํางานเพิ่มเติมครับผมอย่างเวลาเราได้ทํางานกับพี่ๆที่เขามีประสบการณ์เยอะๆในวงการบันเทิงเงี้ยพอเราได้มาร่วมงานจริงๆเราสามารถนําความรู้ที่ผู้พี่เขาแชร์ให้มาประยุกต์ใช้ในการทํางานของเราได้ด้วยปรับตัวยังไง ก็ต้องทําตัวให้พร้อมที่สุดครับอันนี้อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องสําคัญมากๆเราต้องพยายามทําตัวให้พร้อมมากสุดเพื่อที่ว่าเราพอไปเจอกับพี่ๆที่เขาเป็นนักแสดงที่แบบเป็นมืออาชีพหลายๆคนเงี้ยเราพี่ๆเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งรอเราใช่รอแป่รอบง สู้ๆครับพี่ฟ้ครับยัมแล้วก็ยังฮอตมากเฮอตมากครับตอนนี้เรื่องอะไรคะเถึนว่าแต่ว่าพวกนี้เราน่าจะมีงานต่างประเทศเข้ามาแล้วเนาะครับตอนนี้อ่าใช่ครับก็มีเริ่มเริ่มเริ่มติดต่อกันมาเข้ามาบ้างแล้วครับผมอะไรนะครับเป็นโซนไหนโซนไโซนเอเชียก็มีครับยุโรปก็มีครับผมแต่ว่าเกี่ยวกับเป็นแฟนมิทติ้งกับพี่ๆแฟนคลับที่เป็นอินเตอร์แฟนนั่นแหละครับแต่ว่า ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างตอนนี้บวกกับคิวของเราด้วย <c oughs> ก็อาจจะรอรอ,อนิดนึงครับแต่ว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนครับเป็นโปรเจกต์เป็นชิ้นเป็นอะไรยังยังยังไม่ได้มีมาอยังเลยครับแฟนมิติที่คาดว่าจะได้จัดไหมครับที่ไทยหรือว่าที่ต่างประเทศครับถ้ามีโอกาสจัดแน่นอนครับแต่ที่ไทยจัดเรียบร้อยแล้วก็อาจจะเริ่มจากละแวกเพื่อนบ้านเราก่อนนี่แหละครับผมภายในโซนเอเชียนี้ก่อนถ้าเกิด ดูฟีดแบ็กอะไรโอเคก็อาจจะได้เห็นไปทางโซนยุโรปอเมริกาอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าคือเราก็ต้องดูสถานการณ์ใช่ไหมว่ามันไปใช่ใช่ครับผมถ้าสถานการณ์อะไรหลายอย่างดีขึ้นก็น่าจะได้เจอกันครับพี่ผ่านมาเขาเรียกร้องไหมเขาอยากเจอคนไอยากเจออะไรเงี้ยเยอะมากครับพี่พี่อินเตอร์แฟนนี่คือเราเราก็เข้าใจพี่พี่เขานะครับเพราะว่าด้วยความที่แบบเราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกันด้วยโอกาสที่เราจะได้มาเจอกันเนี่ยค่อนข้างยากครับผมถ้าเกิดสมมุติเราไปตามใครที่แบบ เป็นศิลปินต่างประเทศคนนึงเราก็อยากจะมีโอกาสที่จะให้เขามาหามาเจอเราบ้างเหมือนกันครับอค,บคบอนเสิร์ตละครคอนเสิร์ตหน่อยเป็นยังไงบครับตอนนี้ก็เรือเ่องละครเรื่องมัดหัวใจย,ยาซูตานะครับผมก็ถ่ายไปได้ประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้งครับออนั่นแหละครับได้เข้าไปประมาณ 2, 2สอสามซีนนึงมั้มครับเพราะว่าซีนที่แบบเป็นโลเคชั่นที่แบบเป็นบ้านของพี่เจนนี่อะไร <laughs> พวกนี้เราเรายัางไม่ได้ไปเริ่มถ่ายนตรงนั้นเราก็จะพยายามเก็บแบบซีน ซีรีส์รอบๆคะตตื่นนเ้้ไดรั้บก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่ผมบอกไปมันก็ใหม่ๆมากสําหรับเราในเรื่องของละครครับเราก็นั่นแหละครับเตรียมตัวไปให้ดีครับผมแล้วก็พอไปถึงหน้าเซตเราก็พยายามใช้ใช้ใช้สิ่งที่เราทํากันบ้านมาทั้งหมดเนี่ยเอามาใช้งานนะตรงนั้นครับผมทําให้ทุกอย่างมันไปได้ไหลไหลไปได้ด้วยความโฟล์ครับผมตอนนี้เริ่มสนิทแบบมีความสนิทสนมพี่เจหรือเจเขา พี่เจนจริงๆผมก็เริ่มเริ่มสนิทในระดับหนึ่งมาตั้งแต่ตอนเริ่มเวิร์กช็อปล่วครับพอพี่พี่พพเจนนี่เขาก็แบบคอยคอยช่วยเหลือเราเยอะมากทั้งเรื่องการแสดงเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับละครเรื่องนี้ครับเริ่มรับรู้ถึงพลังของพี่เจนเลยคโอ้รู้นานแล้วครับเอาจริงๆรู้รู้ตั้งแต่ก่อนที่จะได้ต้องมาเจอพี่เจนด้วยครับ <S <S จากพวกผลงานการแสดงของพี่เขาในหลายๆเรื่องก็คือแบบพี่เขาจัดเต็มแล้วก็ใส่เต็มทุกเรื่องเลยครับ มันก็ทัชนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะต้องจูนไม่ไม่ไม่ไมใช่หมายถึงทางพิณ er ิเอโร่จะหมายถึงทางผมเนี่ยอาจจะต้องจูนปรับเรื่องการแสดงอะไรหลายอย่างนิดนึงครับคิดว่าน่าจะเข้าขากันเป็นเทนนี้ใหม่ๆใช่ครับก็รอติดตามได้เลยครับ